เพราะขณะเดียวกับที่เราเห็นว่าตัวเราโตขึ้นเราก็จะรู้สึกว่าโลกมันแคบลงเรือนก็เล็กไม่พอจะหายใจที่บ้านก็แคบไม่พอจะเดินหนักเข้าแผ่นดินก็คับแคบไม่พอจะวางอำนาจผู้คนที่จะปรนนิบัติให้ถูกใจก็หายากเข้าเลยทุกข์กันใหญ่ทุกข์เพราะโตแท้ๆEP นี้สั้นๆนะครับนะเรื่องของจำนวนสัตว์โลกนะจำนวนสัตว์โลกนะอาจารย์ท่านเขียนไว้ต่อจากเรื่องของผู้โกงโลกนะครับ จำนวนสัตว์โลก มนุษย์กับเดรัจฉานเมื่อเทียบกันทางปริมาณคือนับจำนวนเรียงตัวจะปรากฏว่าเดรัจฉานมีมากกว่ามนุษย์อย่างเทียบกันไม่ได้เลยไม่รู้ว่ามากกว่ากี่ร้อยกี่พันเท่าเพราะพวกเดรัจฉานไม่มีการทำสำมะโนครัวเหมือนมนุษย์เราเราลองสำรวจดูกันง่ายๆเพียงในบ้านเราก็รู้ว่าฝ่ายเขามากกว่าสมมุติว่าในบ้านเรามีคนอยู่10คนแล้วทีนี้ลองดูซิว่ามีเดรัจฉานอยู่เท่าไรเอาแค่ใต้ถุนบ้านไก่เท่าไรเป็ดเท่าไรหมาเท่าไรมดปลวกเท่าไรแล้วในไก่ตัวหนึ่งตัวหนึ่งมีไรอยู่เท่าไรในหมาตัวหนึ่งตัวหนึ่งมีหมัดอยู่เท่าไรขึ้นบนบ้านจำพวกจิ้งจกตุ๊กแกแมลงวันอีกเท่าไรในห้องนอนมีเลือดเท่าไรมียุงเท่าไรนะเด็กยุคใหม่ไม่รู้จักแล้วตัวเลือดนะครับผมก็เพิ่งมารู้จักตอนเป็นตชดนี่แหละนะครับตัวเลือดมันก็เป็นแมลงเล็กๆนะไม่ใช่เลือดสะกดด้วยลอลิงนะมันสะกดด้วยรอเรือนะครับออกเสียงว่าเลือดนะตัวเลือด แล้วถ้าใครสักคนหนึ่งมีเหาเข้ามาด้วย <laughs> บางทีเพียงแต่คนคนเดียวก็มีเดรัจฉานอาศัยอยู่มากกว่าคนทั้งบ้านเสียแล้วถ้าจะพูดอย่างไม่เกรงใจในเนื้อตัวของคนเรายังมีตัวพยาธิชนิดต่างๆอาศัยอยู่อีกคนละนับไม่ถ้วนมันพากันหลับนอนอยู่ในนี้วิ่งเต้นเล่นหัวกันอยู่ในนี้เจ็บป่วยล้มตายอยู่ในนี้พวกมนุษย์เราพากันยึดถือว่าร่างกายนี้เป็นของตนแต่ฝ่ายพวกตัวพยาธิทั้งหลายมันก็เข้าใจว่าตัวเรานี้คือที่อยู่ของมันเป็นที่เกิดที่เที่ยวที่กินที่ถ่ายเป็นโรงพยาบาลและเป็นป่าช้าของพวกมันสังขารร่างกายที่เราถือว่าเป็นของเรานี้พวกเดรัจฉานมันคงจะถือว่าเป็นโลกโลกหนึ่งที่เคลื่อนไปมาได้และมันอาจมีระบบการปกครองออกเป็นตำบลเป็นอำเภอหรือมีการจัดสรรที่ดินมีการจับจองและแข่งแย่งกรรมสิทธิ์กันด้วยก็อาจจะเป็นได้ เรื่องโลกธรรมก็เป็นอย่างนี้แหละท่านเมื่อก่อนจะเรียนเรื่องโลกธรรมมักจะรู้สึกว่าตัวเรานี้โตกว่าโลกแต่พอเรียนเรื่องโลกธรรมแล้วจึงจะรู้ว่าโลกนี้โตกว่าเรานะนี่เพิ่งจะเข้าเรื่องโลกธรรมเท่านั้นตัวเราก็ชักจะเล็กลงเล็กลงแล้วกว่าจะจบปาฐกถาเรื่องนี้ก็คงจะแฟบลงอีกมากทีเดียวและถ้าเป็นเช่นนั้นจริงการแสดงปาฐกถาเรื่องกลวิธีแก้ทุกข์ของผมก็นับได้ว่าผลเป็นที่พอใจความทุกข์ของคนเรานั้นส่วนมากเกิดจากความโตของคนนี่แหละความทุกข์เกิดจากความโตว้าวดีจัง ถ้าคนอื่นเขาเห็นว่าเราโตไม่เป็นไรข้อสำคัญเราเองเห็นว่าตัวเองโตนั่นสิร้ายนัก เพราะขณะเดียวกับที่เราเห็นว่าตัวเราโตขึ้นเราก็จะรู้สึกว่าโลกมันแคบลงเรือนก็เล็กไม่พอจะหายใจที่บ้านก็แคบไม่พอจะเดินหนักเข้าแผ่นดินก็คับแคบไม่พอจะวางอำนาจผู้คนที่จะปรนนิบัติให้ถูกใจก็หายากเข้าเลยทุกข์กันใหญ่ทุกข์เพราะโตแท้ๆบางทีในตรอกเดียวเกิดโตพร้อมกันหลายๆคนเลยฟาดกันแหลกไปก็มีในตรอกเดียวก็คือในซอยเดียวเนี่ยในซอยเดียวกันเนี่ยโตพร้อมกันหลายๆคนนะเลยฟาดกันแหลกไปก็มีก็คือนักเลงคุมซอยนั่นเองนะครับ <laughs> โอเคนะครับอ่ะ EP นี้สั้นๆแค่นี้นะครับก็เป็นการเตือนสติเล็กน้อยนะครับว่าเฮ้ยตัวเราเนี่ยจริงๆแล้ว เรามีจำนวนน้อยนะมนุษย์เนี่ยน้อยมากนะครับแล้วก็ตัวเราเองที่คิดว่าเราเป็นอย่างเราอย่างเงี้ยนะมีข้อเท็จจริงอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยวันนี้EP นี้อาจารย์ท่านก็มาฉายภาพให้เห็นนะครับอ่ะ EP หน้านะครับจะเป็นบทสุดท้ายของบทที่3แล้วนะเป็น EP สุดท้ายของบทที่3แล้วนะครับก็คือจะเข้าสู่เรื่องของโลกธรรม4ประการนะเป็นยังไงนะครับท่านเขียนไว้โลกธรรม4นะจริงๆมีคือ4คู่นะครับมี8ตัวนะอ่ะเดี๋ยวว่ากัน EP หน้าละกันนะครับสำหรับ EP นี้หวังว่าจะชอบนะครับแล้วพบกัน EP หน้าครับ